อากาศดีมาก ไป ย่างในเตาแก๊สดิ เหมือนเราจะได้สิ่งนี้แทนนะคะ
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นช่อง Viview ขอ Vlog in Japan นะคะ ก็จะเป็นช่องที่แชร์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นในแบบของเราค่ะ วันนี้เปิดคลิปมานะคะ ก็เราก็มาซื้อของที่Nitoriค่ะ มันก็คล้ายๆอีเกียบ้านเรานะคะ ก็ทุกวันคือวันช้อปปิ้งค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะ แต่ละร้านก็จะมีต้นคริสต์มาสมาโชว์กันเพียบเลย แต่ต้องขอคิดดูก่อนนะคะ ว่าจะซื้อหรือเปล่า เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างแพง แล้วก็หาที่เก็บลำบากค่ะ เมื่อเลิกใช้งานแล้ว จริงๆแล้ววันนี้ค่ะ เราจะมาซื้อผงมัทฉะค่ะ คือช่วงนี้อยากจะลองชงมัทฉะกินเองค่ะ ปกติแล้วเราก็ชอบไปกินที่ร้านนะคะ
ได้เลยนะคะ
และนี่เราก็แวะเข้ามาร้านคีบตุ๊กตาที่เรามาเป็นประจำนะคะ เพราะว่าเราชอบอนิเมะเรื่องนึงค่ะ ชื่อว่า Spy Family ค่ะ ก็จะมีน้องอาเนียค่ะ ที่เราชื่นชอบ แต่ว่าวันนี้ตัวน้องไม่มีนะคะ ก็เลยคิดว่ากลับบ้านดีกว่าค่ะ
อากาศดีมาก ใต้ต้นไม้ ใบไม้กำลังแดงๆ มองไม่เห็นแน่เลย โอเค
ก็เช่นเคยนะคะ กลับมาถึงบ้านก็รีบหาข้าวกินค่ะ เพราะว่าหิวมากๆเลย คือเราออกไปตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมาถึงประมาณช่วงบ่ายๆค่ะ
เป็นชามัทฉะนะคะที่เราซื้อมา
อันนี้ก็เป็น tea bag เดี๋ยวว่างๆไว้กินเขาแถมมาค่ะ เขาเจ้าของร้านเขาก็ใจดีมากเลยค่ะ คือบางคนเขาจะเชียร์ให้แบบว่า ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อที่ตักชาซื้อที่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ของว่าลองทำดูก่อนถ้าแบบไม่โอเคยังไงค่อยว่ากันเขาก็พูดอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบีเกอร์อะไรวะที่ตวงน้ำอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร คือมันสามารถมองระดับน้ำจากด้านบนได้อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดขวดปกติค่ะ คือมันหายไประหว่างย้ายบ้าน ก็เลยซื้อใหม่มาสีขาวน่ารักมาก อันนี้ก็เป็นที่ใส่ เนยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ สามารถหั่นได้ อันนี้เป็นเนยก้อนที่เราใช้อยู่นะคะ เป็นของฮอกไกโดค่ะ บ้านนี้จะชอบอะไรที่เป็นฮอกไกโดค่ะ พอรู้สึกทุกอย่างมันจะอร่อยหมดเลย <laughs> แล้วก็ให้ อุ๊ย ใส่ลง ลงเลย นี่ ได้ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เป็น มะม่วงอบแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาหั่นค่ะ เพราะว่าจะได้กินง่ายๆ
และนี่แฟนเราก็กลับบ้านมาแล้วนะคะ ฮีก็เปิดครัวทำเองเลยค่ะ ก็จะเป็นเมนูกระทะร้อนเช่นเคยค่ะ ชื่อเมนูอะไรเราก็ยังไม่ทราบนะคะ
ก็เอาผักใส่แล้วก็เติมไข่ลงไปนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเอาไป ย่างในเตาแก๊สอีกทีค่ะ อันนี้เป็นเตาย่างได้ด้วย ของญี่ปุ่นจะทำได้เป็นเรื่องปกติ โอเค
นี่ก็เป็นอาหารมื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ
ได้แล้วนะคะ แห้งเลย ซอสสึค่ะเคน
และนี่ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ ก็วันนี้เราก็จะทำเส้นหมี่ไก่ฉีกกันค่ะ ก็เห็นดังใน TikTok นะคะ ที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้มีขายทั่วไปก็เลยวันนี้เราจะมาทำกันเองค่ะ ที่เห็นกำลังใส่เครื่องปรุงอยู่นี้นะคะ เรากำลังปรุงน้ำที่จะใช้ต้มอกไก่ค่ะ
น้ำตาลทราย1 อันนี้สูตรตามอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ ว้าว มันกระเด็น
นะคะ ก็จะใช้อันนี้ น่าจะเป็นพริกไทยดำ black pepper ใช่ 1ช้อนชาก็ จากนั้นก็ใส่อกไก่เลยนะคะ เป็นอกไก่ที่เราล้างแล้วก็เตรียมไว้แล้ว เราจะห่อเป็นแพ็คพลาสติกไว้
ก็ตอนนี้อกไก่ก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำซอสที่จะใช้ราด ตัวหมี่อะค่ะ ตัวซอสนะคะ เราก็ไม่ได้มีสูตรอะไรพิเศษค่ะ เราก็หาจากในอินเทอร์เน็ตเหมือนเดิมค่ะ
อันโตแล้วก็ซอสถั่วเหลือง ซอสถั่วเหลืองนี่มันคืออะไรนะ หรือว่าเมื่อกี้ที่ใส่มันคือซอสถั่วเหลือง อันนี้เป็นซีอิ๊วขาว ก็ใส่แบบ คนค่ะ ก็ซื้อน้ำส้มสายชูมาแล้วนะคะ ก็เป็นของญี่ปุ่น
ก็ลืมไปค่ะว่าจะต้องใส่น้ำส้มสายชูด้วยแฟนก็รีบออกไปซื้อให้ค่ะ
ก็จะใส่เพิ่มเข้าไปประมาณ1ช้อนโต๊ะ เมื่อกี้อ่านจากสูตรมา อันนี้เราเดาว่าเป็น1ช้อนโต๊ะนะคะ ไม่มีที่ตวง
ส่วนตัวซอสที่ใช้ราดเส้นหมี่นะคะ เราก็จะเอามาเคี่ยวผ่านความร้อนด้วยไฟอ่อนๆนิดนึงค่ะ
มันจะอร่อยไหม
ให้มันส่วนผสมได้ละลายแล้วก็เข้ากันได้มากขึ้นค่ะ
น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยว พุทธสื่อขนาดเด็กโดโนกุไรอ่ะ
いいよ、二つ作って。
足りる足りる
大丈夫、使って。
อะไร
うん。
โอเค3นาที今何分かหรือว่าต้องเอาส้อมมายี เราจะยีแบบนี้เลย
正直やったことない。
เดี๋ยวจะลองใส่ซอสทีละนิดนะคะ กลัวจะพลาด
あ、こういう鳥なんだ。なるほど。
แล้วก็ อันนี้ก็เป็นไก่ที่เรา ไปฉีกไว้เมื่อกี้นะคะ ของแฟนเราก็จะเยอะ นี่ก็ใส่แตงแล้วก็พริกเพิ่มลงไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ทำ เขาเรียกว่าอะไรอะผัก ทอดใส่แป้งของเกาหลีนะคะ <laughs> โดยใช้แป้งนี้ จะลองทำกันค่ะ เดี๋ยวมาเตรียมผักนะคะ เดี๋ยวผักที่ใช้น่าจะมีแค่ มีเห็ดแล้วก็เป็น แครอทนะคะ แล้วก็ผักกุ้ยช่าย
どう？
うん。
帰ってた。
これ、野菜準備。
これ、
ありがとう。
酸っぱいよ。
うん。
เราก็จะเตรียมแค่ผักนะคะ ส่วนหน้าที่การเตรียมแป้งแล้วก็ทอดผักเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของแฟนละค่ะ
いい量じゃない。
マッシュルーム入れよう。大丈夫。おお。し
うん、食べてみましょう。
อร่อยไหมอ่ะ จะชิมกันหน่อย
ก็หลังจากที่ชิมเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกว่าใส่ตัวซอสน้อยไปค่ะทำให้
อืม ซอสはもうちょっと
ตัวเส้นหมี่รู้สึกไม่ค่อยมีรสชาติเข้มข้นเท่าไหร่นี่ก็ใส่เพิ่มลงไปค่ะ ก็เลยรสชาติมันก็โอเคขึ้นเลยค่ะ
でも大丈夫よ。鶏あるし。これ焼けてんのかな。
ตอนแรกเรากลัวว่าใส่ไปแล้วมันจะเค็มเกินไป ส่วนตัวผักนะคะก็ไม่ต้องปรุงอะไรมากค่ะ ใช้แป้งตัวนั้นก็อร่อย ได้เลย
あ、マジも。
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้วค่ะ เดี๋ยวออกไปด้านนอกกัน ออกช้ามากเลย โอเคค่ะ มากเลยค่ะ
เป็นเรานะคะ มาดูแก้วค่ะ แก้วใสๆ จะซื้อแบบไหนดี เราก็มาที่ออชแมนกันนะคะ
วันนี้เราก็จะมาซื้อเก้าอี้แคมปิ้งค่ะ เพราะว่าเราจะไปดูเทศกาลดอกไม้ไฟกันนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้จัดกันมาเป็นเวลา 4 ปีแล้วค่ะ หลังจากมีโควิด
เราก็มาที่นิโกะ
コールマンでいいんじゃない？
เหมือนเราจะได้สิ่งนี้แทนนะคะ คือไปใช้แทนเทียนจริงค่ะ เวลาไหว้พระ สรุปเขาขายเป็นเซตนะคะ เป็น3อันเลย ไม่ได้ขายแยก ก็ 5,000 เยน โอ้ย ได้มาแล้วนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ แวะกิน คาเฟ่ตรงนิโค เดี๋ยวจะมาลองกินเมนูนี้นะคะ เป็น ด้านล่างเป็นสมูทตี้ ด้านบนเป็นโดนัทนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับมันเทศ ข้างบนก็จะโปะด้วยแบบมันเทศนะคะ เดี๋ยวลองเมนูนี้กัน เดี๋ยวลองชิมของแฟนกันนะคะ เป็นราสเบอร์รี่ อันนี้เป็นเมนูเราเองค่ะ หวาน หวานมาก เรารู้วิธีกินแล้วค่ะ กินยากกินเย็นเนาะสู โอ้ย เอาหกอีก
เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานเก้าอี้ตัวนี้ดูกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เคยซื้อเก้าอี้ที่เป็นแคมปิ้งแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ก็จะซื้อแค่ตัวเล็กๆ ตัวใหญ่ไม่เคยซื้อมาก่อนเลยก็เดี๋ยวเอามากางดูค่ะ
อีกอันก็จะเหมือนกันนะคะแต่ว่าคนละสีค่ะ โอเค
アイロンはちょっと難しいかな。スチームだったらね。
ได้แล้วนะคะ ส่วนต่อไปจะมีทูน่าค่ะเห็ด
ต่อไปก็จะเป็นมื้อเย็นของเราค่ะ ก็จะเป็นเมนูกระทะร้อนอีกแล้วค่ะ
บรอกโคลีแล้วก็
แต่ว่าชื่อเรียกเมนูไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ก็จะมีบรอกโคลีแล้วก็มันแล้วก็เป็นทูน่าค่ะ
ใส่ทูน่าลงไปนะคะ
うん。
หน้าที่นี้ก็เป็นของแฟนเราอีกตามเคยค่ะแล้วก็มีหอมหัวใหญ่ด้วยแต่ว่าเอาไปเจียวเรียบร้อย
クリームチーズ。
แล้วก็จะใส่ครีมชีสลงไปค่ะ
แล้วนะคะ
うん。
มีซื้อมาแบบก้อน นี้เราใส่2 ก้อนลงไปเลยนะคะ
普通にやったら、うん。普通にやるならこのクリーム。
เมื่อกี้ก็ใส่ทั้งมายองเนสแล้วก็เคชช็อปลงไปนะคะ ตอนนี้ก็คนเสร็จแล้วนะคะวาย ใส่บรอกโคลีลงไปในกระทะค่ะ นี่ก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ
うん。
แล้วก็ใส่เมื่อกี้ส่วนผสมเมื่อกี้ค่ะ ลงไปด้านบน ก็เอาใส่เตาย่างนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ
และนี่ก็เป็นมื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ
น่ากินมาก
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
ว้าว
บ๊ายบาย
เมื่อกี้ลองชิมไปแล้วนะคะ คือมันแห้งๆ มันต้องกินกับ น่าจะต้องเพิ่มน้ำแล้วก็เพิ่มซอส ลงไปนะให้มันชุ่มๆกว่านี้ค่ะ แล้วก็อร่อยค่ะโดยรวม ไปลองทำกันนะ